อยู่ ผิดผิดผิดกดผิด
เร็วเร็วมาเร็วจะปิดบ้าน
เดี๋ยวผมล่อฝรั่งไว้ยิง
พี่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 โยตรงไหน พี่โยหาย
ได้ airdrop แล้ว
เอาเนาะหลังบ้านอ่ะเอาให้มุมเนี้ยมองเห็นอ่ะนู่นก็ได้ไกลๆตรงเนินนั่นอ่ะ
เนินไหน
เนินอ่ะเอาให้บนบ้านเนี่ยมองเห็นนะ เนี่ยแถวนี้ก็ได้ ตรงเนินอ่ะ
ตรงนี้เลยปะ
ถ้าพี่ ถ้าพี่ได้กล่อง farmer มาพี่ก็ได้แต่ผู้อ่ะ
ผมเจอคนวินวอลอ่ะ
ตรงนี้นะ
เออตรงนั้นเลยล่างอีกล่างอีกล่างเนินอีกนิดนึง
ผูกคอไปแล้ว
ล่างเนินอีก
ผูกคอไปแล้ว
เอาคอไปแล้วก็ เอาไปแล้วก็ออกมาเดี๋ยวมันระเบิดตุ๊บตาม
อ่าฮะหลบหลบ เขาบอกว่าถ้าเรียก airdrop มันจะห่างจากตัวเราประมาณ500 เมตรนะ
เอาเชี่ยแล้วไงแล้วบ้านผมบ้าน รอดิรอดูสัญญาณควัน
มาเราทดสอบ150 บาทนะฮะ airdrop
เรียกมายังอ่ะ
เรียกแล้ว คอยฟังเสียงเอาแล้วกัน
ไม่มันจะเป็นพลุสีเขียวอ่ะ
ง่ายต้องคอยฟังเสียง เมื่อกี้พี่กดเรียกตรงเนี้ยออฟฟี่ รอดูแล้วกันว่ามายัง
มาแล้ว มาแล้ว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  มาจำที่บนบ้านก่อน
150 บาทมันจะดียังไงไว้แสน กูดูดิ
เบอร์เครื่องชิบหายเลย
มาแล้ว เราต้องวิ่งตามเครื่องบินไปปะวะ
เอ้ามันไม่ได้ดับตรงนี้เหรอ
drop แล้วไอ้เหี้ย drop แล้ว drop ลงมาแล้ว
ไหนวะ
drop ลงมาแล้ว
ไหนอะ แล้วอยู่ไหนอะ
ข้างบนไงนั่นไงดูข้างบนดิ
ไม่เห็น เอาไอ้เหี้ยแล้ว
drop ลงมาแล้ว
ทุกคนรอบ
ดูคนดิ
เป้
เบนเฮ้ยมัน drop ลงมาทำไมมันไป drop ตรงนั้นน่ะ วิ่งตามไปดิ
เป้ไปไหนวะเป้
ว่าไง
วิ่งตามไปดิ
ว่าไง
วิ่งตามไป
เออว่าไงอยู่ไหนอะ
เนี่ยตามพี่มา ไอสัตว์กูกด airdrop แม่งทำไมไม่ drop ตรงจุดกูวะ
มัน drop เมืองเลยอ่ะพี่
drop เมืองเหี้ยอะไรไม่ใช่เมือง
ถึง นี่มันมาแล้วเร็วเร็วเร็วหาที่ซุ่มมัน drop ไอ้ตรงบ้านไอ้ผู้เหี้ยน่ะ
เหรอ
เป้เล่นมันเนี่ยเป้
สักพักหนึ่งอ่ะ
เป้พี่ลองกด
เรากลับมาบ้างฮะ
airdrop ดูเว้ย
เป็นไง
อะนี่ไงมัน drop ตู้คอนเทนเนอร์เบลเลอร์เลยเนี่ย
อย่าไปอยู่ใกล้ อย่าไปอยู่ใกล้นะ
อยู่ใกล้นี่ไหมเนี่ยอยู่ใกล้แคมป์แล้วเนี่ยไปได้เข้า
ระเบิดนะ
ใช่อยู่แถวบ้านเราเลยเป้
บ้านเราเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเข้าเลยเนี่ย
พี่กดมา
เดี๋ยวโคตรใจป๋าเลย
พี่อยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไง
นี่เอาปืนออกมานะ
พี่ระวังนะเว้ย
เออพี่ต้องเอาลูกซองยิงซอมบี้ด้วยนะ
เออ
พี่เรามีกัน3 คนนะผมเสื้อฟ้านะดูกันดีๆด้วยนะ
มีคนวิ่งจากในเมืองไปเต็มเลยอะ
เหรอ
เออผมอยู่ในเมืองเนี่ย
เร็วเร็วเร็วรีบค้นรีบไปรีบฆ่าซอมบี้
แม่งคนแบบวิ่งไปจุดเดียวกันนะอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงกันด้วย
เฮ้ยมีคนบินมา
เฮ้ยคนมีคนมาพี่โปมาโปโปโป
อุ้ย
แม่งชาร์จมา
อุ้ยใครยิงพี่อ่ะ
โปโป หมวกกันน็อกสีแดงอ่ะ
เย้วับมาเลย
ปาเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยนั่นไงโยนเขาแล้วไงพี่โอ
สัตว์เอ้ยมาหาอภิมาหา airdrop โปรมาไอสัตว์
อุ้ยโดนยิงโดนยิง
<laughs>
โปมาเต็มเลยนะพี่โอ โปโป ว่าแล้วไม่น่าเรียกเลยพี่โอเสร็จโป คนยิง ตายเอาพี่ พี่โอรีบไปเอาเร็วเคลียร์ซอมบี้รีบเคลียร์ซอมบี้รีบเอารีบออก
ต้องด่วนเลย
อุ้ย
พี่มาเคลียร์ซอมอุ้ยผมโดนผมตายผมตาย พี่โอผมตาย ตายนะ เนี่ยโปมาไอ้ฉัด
ไอ้เหี้ยโปรแม่ง airdrop มาเพื่อโปร
เป้สไน เป้ตกเลย
อุ้ยตายเลยสัตว์ โอ้
ไม่เกรียนจังวะ
fucking noob bro 150 บาทกูบินไปแล้วไอสัตว์